ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พี่มีผมแล้วนะ โลกมีของคนที่มีปัญหาสองคน ให้มารับรู้ปัญหาของกันและกัน เราสองคนจะผ่านมันไปให้ได้
อันนี้ก็มี นู่นก็มี
ทำเพื่อคนอื่นเยอะแล้วอ่ะ อย่าลืมทำเพื่อตัวเองบ้างนะครับ
ก็ทำอยู่นี่ไง
แค่พี่เดินขึ้นมาแล้วก็ยิ้มยิ้มเนี่ย คนก็หลงเสน่ห์จะตายแล้ว ละสายตาไม่ได้เลย
น้องไฟฟ้าคะพี่บอกให้มองบนไม่ใช่มองข้างลูก
มันละสายตาไม่ได้ครับ
เงียบไปเลย
มาก็ดีเลย มาเป็นจุดโฟกัสให้หน่อยสิ
ฮะ
โอเคครับ พร้อมมองบนแล้วครับ ให้มองตลอดชีวิตก็ยังได้เลย
ไฟฟ้า
ครับมิม
วันงานไฟฟ้าได้ขึ้นโชว์ช่วงเย็นนะคะลำดับสุดท้ายก่อนคณบดีกลับปิดงาน
สุดท้ายเลยเหรอ แล้วจะมีคนอยู่ดูเหรอครับ นี่มึงต้องอยู่ดูกูด้วยนะเข้าใจป่ะ
อืม
ก็เพราะว่าอยากให้คนอยู่ดูไง เลยต้องให้ไฟฟ้าช่วยดึงคน
โอ้ยเราไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นหรอก
แต่น่าสนใจขนาดโน้นเลยแหละ
มิวก็เป็นคนตลกเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วไฟฟ้าอยากได้เวลา sound check ก่อนไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ เราแอบไปซ้อมบนเวทีมาแล้ว มีปัญหาอะไรไหมครับ น้องวาย
ฮะ
เสียงมีปัญหาอะไรไหมครับ
ทำผมเหรอครับ
ก็ตอนที่กูซ้อมนี่มึงดูอยู่คนเดียวอะ สรุปไงครับ พี่ไฟฟ้าร้องเพลงเพราะไหมครับ
แค่เพียงเธอเข้ามา ช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfect ทุกๆวินาทีเดินเร็วขึ้นทันใด เพ้อไปแค่แป๊บเดียววันๆก็ผ่านไป แค่มีเราข้างกันแค่มีเธอข้างๆฉัน จากคืนวันธรรมดากลายเป็นพิเศษขึ้นมาจากท้องฟ้าที่อ้างว้างมองไปกลับมีแสงดาวจากชีวิตที่ลำพังถูกโอบล้อมด้วยความหวังทุกนาที ในวันนี้ เพราะเธอนั้นเข้ามา ช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป เติมช่องว่างที่มีอยู่ในใจ เธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหนเธอทำให้ในวันนี้ perfect เธอทำให้ในวันนี้ perfect
เป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้แอดมินเพจ Engineer Cute Boy มาถ่ายรูปให้อะครับ
โหไฟฟ้าก็พูดเวอร์ไปแต่นี้ถ้าไม่ใช่วายกับไฟฟ้าพี่ไม่มาถ่ายให้หรอกนะเสียเวลาไปเดทกับพี่เจดหมด
จ้า รู้แล้วจ้าว่ารักกันมากอ่ะ
มามามาพร้อมนะ เอานะหนึ่งสองสาม ชิดๆกันหน่อยได้ไหมมันดูห่างเหินมากเลยอ่ะเออหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
เก่งเลย ผมทำไม่เป็นอ่ะไม่รู้ว่าต้องโพสยังไง
งั้นทำตัวหน่อยไหมนะ
เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆนะ
ท่านี้มัน present เสื้อตรงไหนเนี่ย
present เสื้อมาเยอะแล้ว present แบบบ้าง ยิ้มหน่อยเนาะ
โอ้ยไม่ใช่ present เสื้อแล้วอันนี้พรีเวดดิ้งแล้วมั้งคะ <laughs> แต่เอาแบบนี้แหละชอบชอบชอบ จ้องตากันหน่อย ดีมาก
มองใกล้ๆแล้วยิ่ง น่ารัก
ไฟฟ้ามืออาชีพมากเลยนะรู้ป่ะ ดูดิ
โอ้ย หุ่นถ่ายใกล้เกิน
เอาอย่างเงี้ยแหละขายดีแน่นอน
นี่มา
เอ้ยน้องวาย เป็นไงบ้างอ่ะพี่ไม่ค่อยได้ดูแลเลยอ่ะโทษทีนะปีสี่เรียนหนักมากเลย
ไม่เป็นไรเลยครับพี่อาร์มกับพี่โยธาดูแลผมดีมากเลย
ผมด้วยนะครับ พี่แผดบุญธรรมของน้องวายก็ดูแลดีมากครับ
พี่รหัสบุญธรรมเนี่ยนะ
ใช่ครับ พี่ปุ่นก็รู้ว่าโยธามติดแฟนตายครับ แต่จริง ๆ แล้วสายรหัสเทวดาก็ติดแฟนทุกคนนะครับ ผมก็เลยต้องรับอุปการะเด็กง่วงแถวนี้มาเลี้ยงดู
อ๋อ ต้องดูแลขนาดนั้นเลย
ก็นิดนึงอะครับ มันเอ้ามิ้ม
อันนี้ของขวัญตอบแทนที่ไฟฟ้ากับน้องวายมาช่วยงานอะ ส่วนอันนี้ที่ไฟฟ้าสั่งทำพิเศษอะ
ขอบคุณนะ
ขอตัวกันนะ
เย่ครับสู้ๆนะ น่ารักนะเนี่ย
พี่สั่งทำพิเศษเหรอ
พี่บุญครับ เดี๋ยวพี่บุญต้องไปไหนต่อป่ะครับ
เสื้อลายนี้วันงานมีขายด้วยเหรอครับ แล้ว พี่สั่งมาทำไมอะครับ
ก็ สั่งมาให้อ่ะ อยากใส่เสื้อคู่ไง
เสื้อคู่กัน กับผมอะนะ
ยิ้มเร็ว
ดีค่ะน่ารักน่ารักอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละจิ้มแก้มหน่อยหันหลังด้วยหันหลังด้วย เฮ้ย นอนตักไหมเดี๋ยวพี่ไปหาผ้ามาให้
เอาครับ
โอ้โหโคตรดีอ่ะ ถูกต้อง โห หวานมากเลยอ่ะงานนี้พี่ไม่เอาค่าตัวนะ ขอเอารูปไปลงเพจรูปหนึ่งได้ปะ
ให้10 รูปเลยครับพี่บุญมา
เฮ้ย ไหลแตกแน่
ให้เราลองทดลองรักกันก่อนทดลองรักกันก่อนไม่คิดอ้อมค้อมอะไรอยากให้เราลองปล่อยใจรักกันก่อนไม่ต้องกังวลในวันไหวตามสบายก่อนที่รักของเราจะเริ่มต้นจริงจัง
น้องวายยิ้มหน่อย โอเค ดีมากดีมาก น่ารัก
วันนี้แม่งสนุกสุดๆไปเลยว่ะ
ไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลย ผมยิ้มจนเมื่อยแล้วเนี่ย เสื้อเนี่ยเดี๋ยวผมซักแล้วมาคืนนะ
คืนทำไมอ่ะ
ก็พี่สั่งทำพิเศษไม่ใช่เหรอ
สั่งทำพิเศษให้คนพิเศษไงครับ ก็สั่งมาใส่คู่กันเนี่ยให้อธิบายอะไรเยอะแยะฮะ มันเขินไหม
ใส่คู่กัน ไม่เห็นมีตรงไหนสื่อถึงผมเลย
มี นี่ไง หัวใจ
แล้วนี่ หิ้วผมมาด้วยทำไมเนี่ย
เปลี่ยนเรื่องซะงั้น ขี้เขินกันนะเราเนี่ย
ถ้ายังไม่ตอบเนี่ยผมกลับแล้วนะ
กูถามมึงไปแล้วว่ามึงจะกลับหอหรือมึงจะกลับคอนโดกูแต่มึงไม่ตอบเองอะ
ถามตอนไหนอะ
ตอนน้องวายหลับไงครับ
ขี้โกง
ไปอาบน้ำไปเดี๋ยวสั่งข้าวให้กิน
อืม
อย่าลืมใช้คลีนซิ่งเช็ดหน้าด้วยนะจ้า พูดเพราะทำไมเนี่ย บ้า อ่ะนี่ อยากกินอะไรในตู้เย็นก็หยิบนะ ถือซะว่าเป็นห้องของตัวเอง
ขอบคุณครับ พี่ไฟฟ้าแพ้นมไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ นิดเดียวไม่เป็นไรนะแม่อร่อยอ่ะ
พี่ไฟฟ้า มีอะไรหรือเปล่าครับ
คืนนี้ค้างที่นี่นะ
อืม
ว่าง่ายไม่ดื้อแบบนี้สิน่ารัก
พี่ไฟฟ้า สั่งอะไรมาเพิ่มหรือเปล่าครับ
เปล่านะ แบบนะ นี่น้องวายน้องที่มหาลัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ ไฟฟ้าอยู่มหาลัยเนี่ยทำคนอื่นปวดหัวป่ะ
ไม่หรอกครับ พี่ไฟฟ้าใจดีมาก มีเพื่อนเยอะมากด้วย แล้วเพื่อนทุกคนก็รักพี่ไฟฟ้ามากเลยครับ
ลูกแม่แสนดีแบบเนี้ยก็ต้องเป็นที่รักของทุกคนอยู่แล้วแหละ
นี่คุณ ดึกดื่นป่านี้เนี่ยมีธุระอะไรไม่ทราบ
มีคนหลบหน้าแม่ ก็เลยต้องตามมาถึงที่นี่
ไม่ได้หลบหน้าซะหน่อย กิจกรรมมอเยอะจะตาย ไม่เชื่อถามน้องวายเลยครับ
ถ้าไม่ได้หลบหน้าก็ต้องงอน
ผมต้องงอนคุณเรื่อง
แม่ขอโทษที่ไม่ได้บอกเรื่องเลื่อนไฟกลับอ่ะ จริงๆแม่บอกพ่อเขาแล้วนะแต่ตานั่นน่ะไม่กระจายข่าวให้ครบ มีลูกแค่3 คนเองไม่น่ามาตกหล่น
ผมก็ตกหล่นตลอดแหละ
งอนแม่จริงๆด้วย
เข้าเรื่องกับคุณ คงไม่ได้มาแค่ จะง้อผมหรอกมั้ง
เออให้ผมออกไป
ไม่ต้องอ่ะ มึงฟังได้ ว่าไงคุณ
แม่จะกลับอาทิตย์หน้าแล้วนะ
ไหนว่าจะอยู่เป็นเดือนไง แล้ว พ่อนิวตันโยธารู้เรื่องหรือยังครับ
ทุกคนเขารู้แล้วล่ะ นี่ก็ว่าจะหาวันนัดทำอะไรกินกัน น้องกันเขาก็มาด้วยนะ ไฟฟ้าละลูกว่างวันไหน
ผมรู้เป็นคนสุดท้ายอีกแล้ว
นี่ช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ย ทำไมขี้น้อยใจจัง
ล้อเล่นนะ ถ้าว่างเดี๋ยวจะไปแล้วกัน ให้โยธาเป็นคนนัดมา
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ก็อยากให้เจอกันให้ครบอ่ะ
แล้วจะกลับมาอีกทีตอนไหนอะ เดือนหน้าเลยปะ
ยังไม่แน่ใจเลยอ่ะ
ให้โยธาลูกรักโทรมาบอกอีกทีแล้วกัน
งั้น แม่ไม่กวนแล้ว กลับไปนอนบ้านบ้างนะลูก
จ้า เดี๋ยวไปส่ง
สวัสดีครับ
หาวันว่างมาล่ะ
รู้แล้วครับ ว่าจะแก้งอนให้งอซะหน่อย หนีกลับไปซะได้
มาก่อนมา
กูไม่ชอบให้แม่กลับไปที่นั่นเลย มันทำให้กูรู้สึกเหมือนตอนที่แม่เอากูมาส่ง เหมือนกูถูกทิ้งซ้ำๆ
พี่ไฟฟ้า
แต่ทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะ เพราะมีมึงคอยกอดกูแบบนี้ไง
พี่รู้สึกแบบนี้ทุกครั้งเลยเหรอ เวลาที่คุณแม่กลับไป
กูชอบไปส่งแม่คนเดียว ทุกครั้งที่พ่อกับนิวตันขอไปส่งแม่ด้วยกูจะหาข้ออ้างไม่ให้ไปทุกครั้งเลย เพราะทุกครั้งที่แม่กูเดินเข้าเกตไป กูร้องไห้ตลอดเลย ร้องไห้ตลอดทางพอถึงบ้านก็หยุดพอดี
แล้วพี่เคยคิดไหม ว่าทำยังไงถึงจะปลดล็อกจากเรื่องพวกนี้ได้
ไม่เคย
พี่อาจจะต้องมีคนอยู่ข้างๆคอยปลอบไง อย่างน้อย ก็จะหยุดร้องไห้ได้ไวขึ้น
ก็มีแล้วนี่ไง
ดีใจที่ได้รับหน้าที่นี้นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ถ้าครบเนี่ยก็จะเป็นครั้งที่2ที่เราได้แลกอะไรกินด้วยกันครับ
โรแมนติกจัง
นี่อย่าบอกนะว่ามึงกำลัง in love
เพราะเธอนั้นเข้ามา ช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป